เอา
สวัสดีค่ะผู้กองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่แปลงเกษตรผสมผสานของผู้กอง
นิพนธ์ครับผู้กองหมัง
ค่ะ ผู้กองหมัง
ครับ
ท่านผู้กองนิพนธ์
ครับ
ค่ะ อันปฏิบัติงานอยู่ไสนะคะ
เป็นรองสวป
ค่ะ
อยู่สถานีตำรวจภูธรสำโรงครับคือเขา
อ๋อค่ะ
ร้อยเวรปราบปราม
ค่ะ
ก็คือมาเฮ็ดนี่เอาช่วงเวลาวันหยุดพักเวร
ค่ะ
มันก็มีโอกาสคือเขาก็เลยมาเฮ็ด
ค่ะ
สวนผสม
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณหลายๆคือจังมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
วันอาทิตย์กับบ่หยุดพักผ่อนค่ะ <laughs> วันหยุดเด้ค่ะ
พี่ยักษ์
แต่มาอยู่ในสวนมาอยู่ในแปลง
ครับผม ครับ
พื้นที่มองนี่หลายปานใดนะคะ
ฟังนี่1 ไร่ 2 งานครับ
ค่ะ1 ไร่ 2 งานแต่สิ่งที่สาวน้ำยืนจะพามาเบิ่งนี่พี่น้อง
ครับ
สอบถามผู้กองแล้วเบิ่งหันนะคะ คือมองนี่นี่ พื้นที่ประมาณ
ประมาณงานหนึ่ง
หนึ่งงาน
ครับหนึ่งงาน
หนึ่งงานเนาะพื้นที่ประมาณ1 งานพี่น้อง แต่ว่าผู้กองบริหารจัดการแบบเยี่ยมเลย เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่จังใดเดี๋ยวสิให้เพิ่นเว้าสู่ฟัง ผู้กองคะหม่องนี้พื้นที่บ้านหยังนะคะ
บ้านนาค่ำครับ
บ้านนาคำ
ครับ
ตำบล
ตำบลขามใหญ่
ค่ะ
อำเภอเมือง
จ้ะ
จังหวัดอุบล
เว้าง่ายๆ พี่น้องอยู่ซอย
ซอยแม่ชี
แม่ชีเนาะ
ครับผมครับ
อยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ใจกลางเมืองอุบลค่ะ ผู้กองเฮ็ดหยังแน่นะคะ ตอนนี้อยู่ในกระชังนี่มีหยังแน่คะ
ในหนองนี่ตอนนี้ก็คือมีปลาครับมีสารพัดปลาปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ปลาคอปลาดุก
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ปลาสอยปลาปากปลานิ่น
ค่ะ ค่ะ
ปลาอีกำ
ค่ะ
ปลากระเดิดมีทุกปลาครับ
คืออยู่ในสาใหญ่นี่
ครับในสานี่
บริเวณ1 งาน
ประมาณ1 งานครับ
เลิกบันไดน้ำคะ
ประมาณเพียง
เพียงเอว
ครับผม
โอ้น้ำเพียงเอว แต่ว่าเลี้ยงปลาสารพัดอย่าง
ครับ
<laughs> สำหรับปีปลา
ครับ
จ้ามีตัวใหญ่ตัวน้อยจังไดครับ
ตัวใหญ่เป็นกิโลก็มีครับปลาเข็งป้ลาคอตัวเป็นกิโลก็มี
โอ น้ำเพียงเอวนี่ก็เลี้ยงได้ตัวใหญ่ปานนั้นบ่คะ
ครับ คือเขามักน้ำซ้ำนี่แต่ว่าที่เขาหนีเขาบืนหนีก็หมายความว่ามันสิแห้งแต่ว่าหน้าแล้งผมก็เอาน้ำบาดาลมาใส่คือรักษาสภาพน้ำไว้ตลอดก็บ่หนีครับ
โอ้จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปลาตัวเป็นกิโลปลาคอปลามีปัตตุปลาอยู่นี่
น้ำหลักๆอยู่ในนี่คือน้ำจากไสคะ
น้ำหลักๆก็คือน้ำสูบมาแต่เก่าผมหมักน้ำประมาณ
ผู้กอง ค่ะค่ะ
3-4 ปีครับใช้รถดันรถไถดัน
อ๋อ สูบมาจากสาอื่น
สูบมาจากบาดาลครับ
อ๋อจ้ะ
เพราะมันน้ำมันหลายอยู่นี่
เรามักน้ำไว้3-4 ปีแล้ว
ครับก็คือเลี้ยง 3-4 ปีเลี้ยง
เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ครับมันก็มีหอยมีเบิดหอยขมหอยจูบ
ค่ะ จ้ะ
เอาเลยบ่ผมสิเอาเบิ่ง
บัด บัดตานี้ผู้กองคือมาแยกเป็นกระชังจังใดคะนี่เลี้ยงหยังแน่
แยกเป็นกระชังนี่หมายความว่า
จ้ะ
คือ
ค่ะ
กระชังตัวนี้
คือหยัง
ข้างล่างเขาสิเลี้ยงปลาเข็ง มีปลาเข็ง
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนนี่เขาสิเอาผักกระเฉดลงครับผักกระเฉดนี่มันจะ
ค่ะ อุ้ยงามหลาย
เป็นพันธุ์อ่อน
ค่ะ ยอดอ่อนบ่คะ
ยอดอ่อนครับยอดอ่อน
ยอดใหญ่ยอดอ่อน
ยอดใหญ่ยอดอ่อน
กระชังนี่
นี่ครับนี่
เลี้ยงปลาเข็ง
ครับ
แล้วก็มีผักกระเฉดโอ้
คือ เขาต้องใส่
เนาะ ค่ะ
เขาต้องเอาเป็นปลากินเนื้อครับเขาจังสิบ่กินหาก
เขาจังบ่กินหากผักกระเฉด
แม่นครับ
จ้ะ
นี่
ปล่อยไว้แล้วผู้กองได้ดูแลอีหยังเขาจังไดบ่คะนี่ได้ฉีดยาฉีดหยังอยู่บ่
บ่ครับบ่
ปลอดสารเลย
ครับปลอดสารครับ
อุ้ยพี่น้องค่ะผักกระเฉดยอดใหญ่ยอดงามอวบแฮงเป็นตะผัด <laughs> ผัดไฟแดงเนาะ
พันอ่อนครับแม่น
ผักกระเฉดผัดไฟแดงอุ้ย
คือ
งามอีหลีพี่น้องเบิ่งยอดใหญ่ยอดงามมึงเนี่ย
งามครับ ครับ
เป็นตะกินค่ะ กินกับข้าวปุ้น <laughs> กินกับข้าวปุ้น
คือสะอาดคือตากแดดซะก่อนน่ะนะคือ
จ้ะ แต่ในหันมีปลาเข็ง
ครับ
กระชังต่อไปล่ะคะผู้กองมีหยัง
กระช่างต่อไปก็คือ
จ้ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นมาเก็บเอาเด้อ
จ้ะ จ้ะ
กระเฉด อันนี้คือผัก
ค่ะ
อันนี้คือปลาคอครับ
อันน้ำบ่เลิกเนาะค่ะเนาะไม่หนูบ่ดับนะ
บ่เลิกครับบ่เลิกบ่เลิก บ่เลิกบ่เลิก
<laughs>
บ่เลิกครับ
จ้ะใส่ปลาคออยู่ใส่ค่ะผู้กอง
ปลาคออยู่นี่ครับคือปลาคอหน้า
ค่ะ
เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ค่ะ
คือข้างบนก็เป็นผักบุ้งผมเก็บทุกมือแต่ว่า
โอ้
แบบเดียวกันครับอาศัยแบบเดียวกัน
ค่ะ
ปลาคอก็ให้เขาเลี้ยงไปเขาก็ให้อาหารเนี่ยแต่ว่าข้างบนนี่เขาต้อง เป็นผักคือเก็บทุกมือเอาไปผัดมันสิอ่อนง่ายเหมือนกันผักบุ้งมันสิสะอาด
เอาผักบุ้งมาปล่อยในนี่เลย
ครับแมน นี่ครับเป็นผลพลอยได้
ขี่ปลาขี่หยังก็เป็นปุ๋ยให้เขาเนาะโอ้ยเฮ็ดดีแห้งพี่น้องปลาคอหลายบ่คะในกระชังนี่
ครับแมน ก็หลายอยู่ครับเป็นปลาคอหน้า
ประมาณได้บ่ จักโต
ประมาณ100-200ตัว
100-200 โตโอ
แต่มันสิมีทุกรุ่นผ้มใส่ทุกรุ่นนะ
โอ้นี่ปลาคอเบิดเลยบ่คะกระชังนี่
ปลาคอแล้วก็ตัวนั้นมันเป็นปลาดุกครับ
ค่ะ
แล้วก็กบ
มีกบนำ
ปลาดุกเบิดรุ่นแล้ว
ป้าพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันบริหารจัดการง่ายเดี๋ยวผมเอาหอยมาให้เบิ่งครับ
จ้ะ จ้าจ้าอ๋อปัตตานีหอยในกระตาพี่น้อง
อันนี้
<laughs> ผู้กองเลี้ยงหอยในกระตาหอยยังคะ
เป็นหอยขมครับ
หอยขมในตะกร้าพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เป็นทางคนเดียวผมสิเอาไปให้เบิ่ง
จ้าจ้า เฮ็ดจังใดก็คะผู้กองนั่นหลักการเอากระตา
หลักการก็คือแบบเดียวกันแต่ว่าเฮาใส่ในเข่ง
เอาเข่งว่า
ครับเข่ง
เอาผะแงงห้องบ่คะ
เอาผะแยงห้องครับเพราะว่า
จ้ะ
ถ้าบ่ห้องนี่
เขาสิรอดออก
เขาสิหลอดออกลูกเดี๋ยวผมเอาไปเบิ่ง
อ๋อจ้ะ หลักการเดียวกันคือเขาเจ้าเลี้ยงในถุงน่ะแม่นบ่
ครับแม่นครับแต่อันนี้มันจะดูแลง่ายกว่า
ค่ะ
ดูแลง่ายกว่า
เอาเข่งมาเลี้ยงหอยพี่น้องเบิ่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 ง
นี่ครับนี่คือหอย
เอาหยังใส่ลงไปในเข่งแน่คะผู้กอง
อันนี้ก็คือ
ยางรถ
ครับกาบพร้าวกัน
ก้านมะพร้าว
ครับการเผายางรถ
ค่ะ
ไปกินไปหอยใหญ่
อุ้ยหอยหน่วยใหญ่แห้งเนาะ
ครับแม่น
อู้พี่น้องคะ
นี่ครับนี่สมบูรณ์นะ อันนี้
เอายางรถใส่
นี่ครับนี่
เอาอู้
นี่ นี่ครับ
เอาก้านมะพร้าวใส่
ครับแมน
จ้ะ ก็ปล่อยเขากิน
ครับ
ขี้ไคลน้ำเนาะเว้าง่ายๆ
ครับขี้ไคลน้ำครับนี่ลูกรุ่นลูกก็สิใหญ่ไปนี่เขาก็สิกออยู่น้ำกินนี่ครับนี่กอนี่
จากก้านมะพร้าว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่ครับนี่หลาย
ค่ะ ก็ให้อาหารเขาคือกันบ่คะผู้กอง
ครับผม ก็ให้ครับคันบ่ให้เขาก็หลงๆลืมๆไป
อยู่ได้คือเก่าเนาะ
ครับผมมี6เข่ง7เข่ง
โอ้
ต่อไปก็สิพุ่น ต้องไปเบิ่งฟังพุ่นจังสิเห็นครับ
ซ้ำสิเอามาออมนี่ก็บ่ยากเลย
ครับบ่ยาก
ค่ะ เอาเข่งเดียวก็พอแล้วพี่น้อง
ครับ
จ้ะ นี่เน้นมีกินเนาะค่ะผู้กองเนาะ
ครับผมมี6เข่ง7เข่ง
ค่ะ
เขาก็เอาคือบริหารจัดการง่าย
จ้า
แต่ว่าถ้าปล่อยไปเขาก็สิไปทั่วทีปมันก็สิมีเต่ามากิน
ค่ะ
เต่ากินลูกบักหอยงูมากิน
ค่ะ ค่ะ แล้วในกระชังนั่นล่ะคะผู้กองเป็นหยังนั่น
กระชังนี่สิมีหอยครับหอยเชอรี่
อ๋อ มีหอยเชอรี่
เลี้ยงด้วยการใส่จอกแหน
ค่ะ
จอกแหนแล้วก็แหนแดงให้อาหารเขาสิกินเองกินเบิดไฟแห้ง
ค่ะ
อย่างนี้เปียนี่ก็คือเป็นอาหารอย่างหนึ่งคือกันแต่ว่าผมมีจอกหลายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ หลากหลายแฮงพี่น้องค่ะ ส่วนตัวนี้คือหยังคะผู้กอง
ตัวนี้คือ หอยครับ
หอย
หอยเชอรี่
เบาๆหอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอ้เลี้ยงในกระชังลอยน้ำแบบนี้พี่น้อง เอาจอกเนาะให้เขาส้นบ่คะ
ครับจอกคือกินครับ
โอ้เขากินบ่คะ
กินครับจอกนี่คืออาหารจอกแหนแดง
โอ้ อาหาร จ้า
คืออาหารครับ
อุ้ยพี่น้องคะ
คันเราปล่อยไป ก็ไปทั่วทีป
ค่ะ
หนูก็มากินในบ้านนี่
ค่ะ โอ้ย ทำสิต้มกินกับตำบักหุ่งนี่แหม <laughs> ก้อยบักหอยเชอรี่เนาะโอ้ย
ครับแม่น นี่ครับนี่
ง่ายๆเลยพี่น้องคะนี่1งานนะคะในสระน้ำ1งานบริหารจัดการ เลี้ยงหลากหลายเลย หอยเชอรี่เอาจอกมาให้เขากิน
ปลาคอก็อยู่ในนี่ครับ
ฮะอยู่ที่
ปลาคอ
หอยนี่บ่คะ
ปลาคอหน้าครับ
ปลาคอหน้าพี่น้อง
คือเขาสิ
ปลาคอหน้าปลาเข็งปลาดุกปลานิล
ครับแม่
นี่หลากหลาย
นี่คือรุ่นลูก
1งาน
คืออันนี้เฮากินเฮาขายก็ได้ให้กินเอาไปก้อยต้มก้อยแกะตาออกสองนี่ใส่เลี้ยงเป็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็ดก็คือผมสิมีเครื่องปั่นอยู่
ค่ะ
ใส่เลี้ยงเป็ดเป็ดเนื้อเป็ดไข่ มันสิมีโปรตีน
เสริมแคลเซียม
ครับแม่นสุดยอดเลยครับคืออันนี้
ค่ะ สุดยอดเนาะ
ครับ
โอ้
หลาย
เปลือกเขาเป็นปุ๋ยนำเด้
เปลือกปุ๋ยครับ
จ้ะคือเอาผักตบมาใส่จังสี่คะ
ผักตบนี่ก็เอาให้ หนึ่งเป็นอาหารหมักหอยสอง
ค่ะ
ปูปลาได้ เขามาหลบภัย
มีปลาหยังแน่คะอยู่ในนี้
มีทุกปลาครับ
ค่ะ
ปลาตะเพียน
ค่ะ
ปลาเข็งใหญ่ปลานิล
ค่ะ ค่ะ
ปลาสร้อย
ค่ะ
ปลาซิวปลาดุกปลาคอ
ค่ะ ค่ะ
ปลาอีกำ
ค่ะ
มีเบิดทุกปลาครับ
บ่แม่นเอียนก็มีบ่คะ
เอียนมีครับเอียนกบมีเบิด
<laughs> ปลาไหล
งูก็มีครับ
ว้ายงูก็มีว่าซั่นอยู่ในเหงาผักตบนี่ต้องมีปลาไหลแม่นบ่คะ
ครับ ครับแม่นคืออยู่ ขอบบ่อหมู่บ้านนี่ใส่เบ็ดได้หลายอยู่
อ๋อ โอ้ได้เอียนน่ะบ่คะ
ก็
ได้ปลา
เคยได้ยินในปลาครับปลาเข็งใหญ่
โอ้หลากหลายอีหลีพี่น้องค่ะ1งานนะคะถ้าผู้ใดมีสระน้ำเด้อนี่บริหารจัดการแบบผู้กองนี่ได้เลยนะคะ
ครับหลากหลาย
คือเฮ็ดเป็นกระชังไปเฮาอยาก
ครับเป็นกระช่างเฮาก็
จ้ะ
บริหารจัดการง่าย
จ้ะ
เลี้ยงกบก็ได้เลี้ยงปลาดุกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ปลาคอได้เบิดครับปลาคอหน้าปลาคอปลาเข็ง
ปลาคอปลาเข็ง ปลาเข็งอีหยังก่อคะ
คือ ปลาลูกคอกครับแม่ตัวเป็นกิโลพุ่นเด้
ปลาลูกคอง แม่เป็นกิโล
ครับตัวหมายความว่าตัวใหญ่แฮง
ป๊า ดพี่น้องคะ ปลาลูกคอกว่าซั่นอุ้ยเนาะ
ไปเบิ่งครับ
ธรรมชาติอีหลีพี่น้องคะ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายก็ได้ค่ะนี่1งานเอาแขนๆเลยเนาะผู้กองเนาะ
ครับผมครับ
สุดยอดมากพี่น้องคะ ค่ะ
ในเข่งหอย
โอเคหอยนี่
ครับ
ยายไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นครับ
จ้า
ก็สิ
มองนี้ว่าต้องเปลี่ยนน้ำบ่มีหยังแม่นบ่คะผู้กอง
บ่เปลี่ยนครับบ่เปลี่ยน
จ้า
คือถ้ามัน
บก
บกเราก็
เติม
เติม
ค่ะ
น้ำสิสะอาดตลอดนะ
จ้ะ จ้า แล้วผู้กองเวลาจะกินปลาถ้าอยู่ในสระนั่นผู้กองเฮ็ดจังใดคะ
ตัวนี้ครับใส่ม่อง
อ๋อใส่หม้องเอา
แหเบ็ด
จ้ะ
คือได้ตลอดครับมันหลายหลายครับแม่น
ได้ซุอย่างเนาะ อืม
ปลานี่หลายตัวเป็นกิโลแล้วปลานิล
จ้า
คือ น้ำสิหมุนเวียนอยู่นี่
จ้ะซีดเบ็ดก็ได้
ครับ
ซ้ำสิกินจ้ะ
เบ็ดหลัง
ค่ะพี่น้องคะเห็นแล้วก็ออนซ่อน1งานสระงานเดียวแต่ว่าผู้กองบริหารจัดการกินปลากินหอยกินเอียนกินหยังอยู่นี่นี่เบิด
ครับ
ครบ ค่ะสมบูรณ์แบบเน้นกินก่อนแม่นบ่คะผู้กอง
ครับ ครับเน้นกินก่อนใส่ในครัวเรือน
จ้า
ผักนี่ก็แจกไป
ผักกระแจกไปเนี่ยผักก็อยู่นี่
ผักบุ้ง ครับ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือสระพื้นที่ประมาณ1งานนะคะแต่ว่าผู้กองบริหารจัดการ มีสุอย่างครบเนาะค่ะผู้กองเนาะ
ครับ
จ้าได้อยู่ได้กิน
ได้อยู่ได้กิน
ค่ะมีความรู้สึกจังใดแน่ตอนนี้ผู้กอง
ก็มีความสุขครับคืออยู่นี่ได้เบิดมื้อ
ค่ะ อยู่ได้เบิดมือ
ข้าวหิวก็สั่งมากิน
ค่ะ
มันสิบ่งบอกธรรมชาติมันสิบอกคือมีความสุข
ค่ะ
หนึ่งเราเห็นปลาตัวใหญ่
จ้ะ
หอยหน่วยใหญ่กบ กุ้งฝอยหอยขมเอียน คือมันเป็นผลผลิตที่เราเห็นแล้วมันมีแรงผลักดันที่ว่าเราต้องต่อไป
จ้ะ
แต่ถ้ามันจ่อยมันบ่งามคือเราดูแลบ่ดี
จ้ะ
สภาพดินน้ำอากาศบ่ดีปุ๋ยบ่ดีดินบ่ดีใจคนก็มันก็บ่ดีนำ
ค่ะ
อันนี้มันก็อยู่ได้เบิดมื้อ
อยู่ได้เบิดมือวันหยุดบ่ไปไส
ครับ ครับ
อยู่แต่สวนนี่
ครับ
<laughs> ด้วยความสุขพี่น้องค่ะ
ครับ
ก็เอามาฝากว่าตอนค่ะเผื่อผู้ใดอยากจะลองเฮ็ดเบิงเอ๊ะเฮาก็มีสระน้ำอยู่หน่วยหนึ่งอยู่ เฮาอยากเฮ็ดแบบนี้เลี้ยงเบิงได้ทั้งผักได้พี่น้องผักกระเฉดผักบุ้งเนาะ
ครับผักกระเฉดผักบุ้งได้หลากหลายครับ
ผู้กองหลากหลาย จ้ะแกงส้มกับปลาข่ออยู่ในนี่ล่ะว่าซั่นจ้ะเอามาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะแบ่งปันเป็น เพื่อพี่น้องจะเอาไปต่อยอดในสิ่งที่พี่น้องต้องการเนาะมื้อนี้ขอบคุณท่านผู้กองได้หลายนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ